สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นทายคำจากตัวอักษรค่ะ
กติกานะครับก็คือว่าให้กรรมการนะครับหนึ่งคนเลือกอักษรภาษาอังกฤษมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ให้ผู้เล่นทั้งสองคนนะครับ เลือกคำนามที่สามารถ จับต้องได้นะครับ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครคิดไม่ออก ก็คนนั้นก็เป็นฝ่ายแพ้ไปครับ
ก็กรรมการจะให้เวลา 3 นาทีนะครับ กรรมการจะให้ตัวอักษรมานะครับ แล้วก็ให้คนแข่งขันเนี่ยสลับตอบกันทีละคำนะครับ ถ้าคนไหนตอบไม่ได้นะครับ ก็ให้กรรมการนะครับ ข้ามไปตัวอักษรถัดไปครับ แล้วก็ตอบต่อครับผม แล้วก็เล่นต่อครับ
และบทลงโทษของเรานะครับ ก็คือ เราจะบะแขนนะครับ ก็คืออย่างนี้ ตามจำนวนที่ตอบได้แต่แพ้นะครับ ถ้าสมมุติว่าทีตอบได้ 15 แล้วแทนตอบได้ 17 นะครับ ทีตอบได้ 15 เป็นฝ่ายแพ้นะครับ ก็ต้อง โดนบะแขน 15 ทีครับ
ผมไม่มีทางแพ้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีทางแพ้
ไปดูกันเลยครับ
เอาละค่ะ อักษรตัวแรก ตัว C ค่ะ
ให้เริ่มก่อนเลย
ครับถ้วย
cat แมว
แคมป์ ตั้งแคมป์
ครีม ครีม
car รถ
คุกกี้ คุกกี้
corn ข้าวโพด
ข้ามครับ ไปต่อไป
ตัวอักษรต่อไปคือตัว R ค่ะ
ข้าม
Rabbit กระต่าย
roof หลังคา
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต่อไปต่อไป
เอา
อักษรต่อไปตัว A ค่ะ
ant มด
Axe ขวาน
apple แอปเปิล
โอ้ อ้าว อะไรอ่ะ เปลี่ยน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 
มันตื่นเต้นนะคิดไม่ค่อยออก
ตัวต่อไป ตัว T ค่ะ
ทอฟฟี่ลูกอม
Tiger เสือ
Tea ชา
Tree ต้นไม้
Train รถไฟ
ข้ามครับ
ตัวอักษรตัวไป ตัว S ค่ะ
Sun พระอาทิตย์
Song เพลง
Son ลูกชาย
โอ้ Sister น้องสาว
ข้ามครับ
ตัวอักษรตัวต่อไปตัว D ค่ะ
Duck เป็ด
Dog สุนัข
Donkey ลา
Dust ฝุ่น
ผ่านผ่าน
ตัวอักษรต่อไป ตัว B ค่ะ
Boy ผู้ชาย
แบงค์ธนาคาร
บอล ลูกบอล
บอลลูนลูกโป่ง
Bird นก
Buffalo ควาย
อุ้ยขอโทษ อะไรนะ Butterfly ผีเสื้อ
Blanket ผ้าห่ม
เหลือเวลา 17 นาที
เหลือเวลา17 นาที
17 นาทีเหรอ
17 วินาที
17 วิ
17 วิ
หมดเวลา
โอ้ ผมชนะครับผม
ผมชนะครับ ดูได้ดูคะแนนจากกรรมการแคทครับ
คะแนนที่ได้นะคะ
ผมอ่ะ
ทีได้ 16 คะแนนค่ะ
เป็นไงล่ะ
ส่วนแทนได้10คะแนนนะคะ แทนเป็นคนชนะในเกมนี้ค่ะ
เอ้ ผมบอกแล้วครับผมชนะครับผม
เอาละค่ะ คนที่แพ้ก็คือ น้องเมธาสิทธิ์นะคะ ก็ถูกลงโทษตามคะแนนที่ได้ไปก็คือ 16 คะแนนค่ะ
ก็คืออ่อนให้อะครับผมอ่อนให้เฉย
บาย
16 ครั้ง เบาๆ
3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นะครับ
ไม่เจ็บครับ
17 ไหม
และน้ำตาคาวเบ้าแล้วครับผม
16 ก็สำหรับในวันนี้นะครับพวกผมก็ได้มาเล่นเกมนะครับ ทดสอบสมองกันนะครับทดสอบความคิดเร็วทดสอบความคิดเร็วในการคิดคำศัพท์นะครับก็ มันก็ตื่นเต้นนิดนึงก็เลยคิดคำศัพท์ไม่ออกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้มามากพอแล้วนะครับก็พวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แทนเป็นคนชนะในเกมนี้ค่ะ
เอ้ ผมบอกแล้วครับผมชนะครับผม
หัวโทรมาค่ะ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง